ก้าวหน้าก้าวไกลร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังร้องปล่อยผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาที่บริเวณหอศิลปวัฒนธรรมกทมนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรค พร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกล นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า และนางสาวพรรณิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเดินทางมาร่วมกิจกรรมยืนหยุดขัง หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมง ที่จัดโดยกลุ่มทะลุฟ้าและแนวร่วม เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักกิจกรรมทางการเมืองที่ถูกคุมขังอยู่ขณะนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะที่บรรยากาศกิจกรรมยืนหยุดขัง หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมง กลุ่มผู้ชุมนุมมีการนำป้ายข้อความต่างๆ มาแสดงจุดยืนเรียกร้องให้ปล่อยผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พร้อมแสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว รวมถึงมีการนำดอกทานตะวันมาตั้งบริเวณลานหน้าหอศิลป์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันและนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบม นักกิจกรรมทางการเมืองซึ่งอยู่ระหว่างอดอาหารประท้วงขณะนี้ พร้อมกับประกาศข้อเรียกร้องคือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ยุติการดำเนินคดีความกับประชาชนและพรรคการเมืองทุกพรรคเสนอนโยบาย เพื่อประกันสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนรวมทั้งต้องยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และมาตรา หนึ่งหนึ่งหก นายพิธากล่าวว่ามาร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังด้วยความห่วงใยต่อทั้งตะวันและแบม และนักโทษทางการเมืองทุกคนทั้งในฐานะนายประกันของตะวัน และในฐานะประชาชนคนหนึ่ง และเพื่อมาแสดงความเคารพด้วยจิตคารวะต่อนักเคลื่อนไหวที่ถูกจองจำทุกคน และเพื่อยืนหยัดกับทุกคนว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง สิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งตะวันและแบม และนักโทษการเมืองทุกคนวันนี้คือข้อเท็จจริงที่ทำให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมต้องมีการปรับปรุงให้เหมาะสม ทางออกที่ดีที่สุดควรต้องใช้สภาผู้แทนราษฎร เป็นพื้นที่ให้ทุกฝ่ายมาหาทางออกร่วมกันในทุกกระบวนการ แม้ว่าพรรคก้าวไกลจะได้นำเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พร้อมกับกฎหมายที่จำกัดสิทธิเสรีภาพอื่นๆไปตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แต่สภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันก็ปฏิเสธไม่ตอบรับ แต่อย่างไรก็ตามพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้เกิดการแก้ไขกระบวนการยุติธรรมให้มีความเหมาะสม นายธนาธรกล่าวว่าการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อแสดงจุดยืนว่าการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีที่เป็นธรรมและเป็นอิสระ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน ไม่ควรมีใครต้องมาเสียเลือดเนื้อและร่างกายตัวเองเพื่อให้ตัวเองและผู้อื่นได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานวันนี้มีนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและผู้เรียกร้องความเป็นธรรมหลายคนถูกกักขังมานานเกินไปแล้ว บางคนถูกขังมาแล้วกว่า สามร้อย วัน โดยไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว ดังนั้นการมาเรียกร้องวันนี้จึงไม่ใช่การเรียกร้องเพื่อใครหรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เพื่ออนาคตของประเทศไทยและลูกหลานของเรา ที่จะได้มีชีวิตอยู่ในสังคมที่ทุกคนเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายอย่างแท้จริง สภาคือทางออกที่ดีที่สุด ไปถกเถียงกันอย่างมีอารยะเถอะ แต่เป็นหน้าที่ของสภาในการหาทางออกร่วมกัน สภาต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างจริงจัง พูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะ นี่คือหนทางเดียวที่จะทำให้ไม่เกิดความรุนแรงและความวุ่นวาย ผมเชื่อว่าการแสวงหาทางออกและรับฟังเสียงทุกเสียงร่วมกัน เปิดใจรับฟังกัน ย่อมนำไปสู่ทางออกได้นายธนาธรกล่าวพร้อมกับถือดอกทานตะวันในมือเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงการเรียกร้องของตะวันและแบมที่ประกาศจะอดอาหารและน้ำจนกว่าจะได้รับการปล่อยตัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand